สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยวันนี้ก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับตลาดซื้อขายนักเตะเรายังคงเล่าอย่างต่อเนื่องแล้วก็วงการฟุตบอลที่มันร้อนแรงณขณะนี้ก็ต้องมองถึงวิถีที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับคือ move on กับปัญหาที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องมองถึงอนาคตด้วยว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจากการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับนอกจากบอลไทยแล้วเนี่ยช่วงนี้ครับกระแสฟุตบอลยุโรปก็มาเหมือนกันอย่าลืมติดตามเชียร์ฟุตบอลยุโรปกับช้างนะครับช้างเติมเต็มความสนุกให้คุณและเพื่อนได้อินกับทุกโมเมนต์เหมือนได้เข้าไปเชียร์อยู่ในสนามสามารถติดตามรายละเอียดทุกอย่างนะครับแล้วก็มีของรางวัลมากมายได้ที่ Facebook ช้างเวิลด์คอบอลคอช้างคอเดียวกันช้างเวิลด์ครับ
Still a lot to do. Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า บอลเลย คอบอลข้อเดียวกัน
มาเริ่มกันที่เรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับหลังจากที่คุณปวิน ภิรมย์ภักดีเนี่ยได้ใส่เกียร์ถอยออกจากเต็มตัวก็ขาดจากทุกตำแหน่งแล้วนะครับในสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้ทั้งในแง่ของไทยลีกและก็ทีมชาติแต่ยังคงสนับสนุนอยู่นะครับในเรื่องของสถานที่ฝึกซ้อมไม่ว่าจะชุดไหนเนี่ยก็ไปใช้งานที่ บี จี ได้เลยนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมนะครับก็เดินหน้าต่อมีการแต่งตั้งประธานไทยลีกทั้งสามระดับเลยนะครับไทยลีกหนึ่งก็เป็นคุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาจากราชบุรีแล้วก็ไทยลีกสองเนี่ยเป็นคุณอนุรุตนาคาสายจากชัยนาทฮอร์นบิลซึ่งก็จะควบตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ด้วย ส่วนไทยลีกสามเนี่ยก็จะเป็นคุณป๊อกวิลักษ์โหลทองจากเมืองทองยูไนเต็ดก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการเมืองเนี่ยก็มีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ใหม่นะครับแน่นอนพอมีข่าวออกมาเนี่ยก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับในโลกออนไลน์ซึ่งตรงเนี้ยก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนทั้งที่เข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่ในมุมผมเนี่ยนะครับจริงๆเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันควรจะต้องเข้าสภากรรมการก่อนหรือว่าคณะทำงานที่มีการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าตั้งแต่เลือกตั้งเข้ามาเนี่ยจะต้องถามทั้งสิบหกสโมสรแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยคุณแป้งเดินเกมเร็วเลยนะครับแต่งตั้งทันทีแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันจันทร์หลังจากที่คุณปวินเนี่ยส่งหนังสือขอถอนตัวจากการดูแลทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์ครุกรุ่นและก็หนักหน่วงมากกว่าเดิมนะครับแต่ข้อดีคือไม่ต้องคลุมเครือชัดเจนกันไปเลยนะครับจะได้หาทางออกในเมื่อไปกันไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องต่างคนต่างเดินคราวนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับว่าแน่นอนแหละสิ่งที่แฟนบอลคิดหรือว่าคนในวงการคิดก็อาจจะมองได้ในแง่เดียวกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีสโมสรของตัวเองดูแลอยู่ในฐานะประธานสโมสรและถ้าเกิดว่ามาดูแลแต่ละลีกเนี่ยมันจะเหมาะสมไหม เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเอางี้ดีกว่านะครับคงไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไปด่าว่าพอสโมสรเอาทีมชาติไปดูแลก็ไม่เหมาะสมพอทีมชาติดึงกลับไปทำอ้าวอันนี้โอเคถูกต้องตามหลักสากลแต่พอเป็นเรื่องนี้เนี่ยบางคนก็มองข้ามแล้วก็บอกว่าไม่เป็นอะไรซึ่งในมุมผมเนี่ยก็เฉยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันแตกกระสานซ่านเซ็นกันแล้วเอาคนที่รู้ปัญหา เข้ามาจัดการดูแลแล้วกันก็หวังว่าเวลาเนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าไปกันได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยพร้อมที่จะมีไอเดียพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและก็กล้าที่จะพูดกันมากขึ้นแล้วครับในการรวมตัวกันชุดนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องมีเม็ดเงินในการเข้ามาดำเนินการทั้งการจัดการแข่งขันหรือว่าการหาเม็ดเงินเข้ามาเพื่อหล่อเลี้ยงสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมถึงบริษัทไทยลีกด้วย ก็เป็นว่ามันรอไม่ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้เหลือไปถึงสองเดือนฤดูกาลใหม่ก็จะเปิดฉากแล้วซึ่งนอกจากไทยลีกหนึ่ง สอง สามที่ต้องหาเงินเข้ามาสนับสนุนทีมทั้งค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดหรือว่าเงินบำรุงทีมเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าคือการบ้านใหญ่นะครับถ้าปิดจ็อบกับเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดได้ตัวเลขสมน้ำสมเนื้ออยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจไม่ได้ไปหักคอสปอนเซอร์มากเกินไปเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจบกันได้แต่ก็คงจะเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนเดิม ไม่ต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะวันนี้เนี่ยในเชิงธุรกิจเราก็มาช้าไปนะครับตอนนี้เนี่ยกระแสของยูโรก็เห็นกันอยู่และก็ต่อเนื่องด้วยมหกรรมกีฬาโอลิมปิกดังนั้นเนี่ยในเคสของฟุตบอลไทยเองเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามีการยืนยันแล้วก็ออกสื่อมาเรียบร้อยว่าแต่ละทีมจะได้เงินสนับสนุนในแต่ละลีกเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายวาระเลยที่เหมือนจะเป็นบททดสอบสำคัญว่าจะทำยังไงที่จะเดินหน้าต่ออย่างเช่นลีก ยู ยี่สิบสาม ที่ประกาศไปแล้วว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์จะมีขอบข่ายยังไงจัดแบบไหนในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเร่งด่วนและถ้าเกิดเป็น ยู ยี่สิบสาม จริงๆเนี่ยปีหน้านะครับจะเล่นซีเกมแล้วซึ่งซีเกมเนี่ยนโยบายหลักๆช่วงหลังเนี่ยเขาอยากจะถอยมาเป็นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยนะครับแต่เจ้าภาพเนี่ยจะเป็นคนกำหนดต้องถามตัวเราด้วยว่าเราอยากพัฒนาบอลซีเกมจริงหรือเปล่าถ้าเกิดอยากพัฒนาเนี่ยเราถอยมาเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด ได้มันก็จะต่อเนื่องไปถึงการคัดเลือกโอลิมปิกในสมัยต่อไปได้ซึ่งแน่นอนพอถอยมาเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมีความสูสีกันมากขึ้นในอาเซียนแต่ถ้าเกิดเป็น ยู ยี่สิบสาม เนี่ยนักกีฬาในข่ายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะก้าวขึ้นไปสู่ชุดใหญ่กันเรียบร้อยแล้วก็จะมีระยะห่างอยู่บ้างซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าในซีเกม ยู ยี่สิบสาม อินโดนีเซียก็แข็งแกร่งถอยมาเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คงไม่ต่างกันฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือต้องเลือกให้ดีนะครับว่าแนวทางนี้เนี่ยมันจะไปตอบโจทย์ในอนาคตใช่ไหมคือโอลิมปิกครั้งหน้าปี สองพัน ยี่สิบแปด หรือว่าจะทำกันแค่รูปหน้าปาดจมูกให้เห็นว่ามีการสร้างทัวร์นาเมนต์ขึ้นมามีการสร้างลีกขึ้นมาแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถพัฒนาได้จริงๆและมันทับซ้อนกับ ที สาม หรือเปล่าครับเพราะว่าหลายทีมใน ที สาม ก่อนหน้านี้เขาก็มีกฎนี้กับการใช้นักเตะโควต้ารุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลองเปลี่ยนกฎไหมล่ะครับอย่างที่ผมเคยบอกพูดรอบที่สองรอบที่สามแล้วนะครับคือเพิ่มเงินให้เขาเป็นเงื่อนไขไหมทีมไทยลีกสามทีมไหนใช้เด็กในเกณฑ์อายุที่สมาคมกำหนดและต้องใช้กี่เกมและถ้าเกิดใช้แล้วยิงประตูได้หรือมีฟอร์มโดดเด่นเนี่ยก็สามารถที่จะได้เงินการันตีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ครับมันจะส่งผลต่อสโมสรที่เขาอาจจะไม่มีเงินถุงเงินถังแต่เขาอยากจะสร้างเด็กเขาก็จะมามองถึงเรื่องตรงนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับการปั้นเยาวชนสู่ทีมชาติเองแบบนี้วินวินทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นการใช้เงินเกิดประโยชน์ในประสิทธิภาพสูงสุดทีมไทยลีกสามเองก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะถ้าเกิดครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยจำกันได้ในยุคของบิ๊กออสพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศเป็นนายกนะครับมันเคยมีโปรเจกต์ที่เรียกว่าไทย Strike Back ประจำเดือนก็คือจะให้เงินกับนักเตะไทยที่ยิงประตูได้มากสุดในแต่ละเดือนเพื่อเป็นแรงจูงใจให้นักเตะไทยมีบทบาทเยอะขึ้นในเกมรุกเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราชอบพูดกันว่าจะไม่มีตัวตายตัวแทนของธีรศิลป์แดงดาหลังจากนั้นทำไปก็ไฟไหม้ฟางเพราะว่าพอติดปัญหาเรื่องของการเงินโปรเจกต์นี้ก็ถูกพับเก็บไปฉะนั้นเอาเรื่องแบบนี้ครับกลับไปทำใน ที สาม ลีกรากหญ้าทุกทีมเนี่ยผมเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะรับนโยบายแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดลีกใหม่ขึ้นมาเนี่ยบางทีมเขาไม่มีเงินในการจะทำ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็เสียโอกาสไปและผมเชื่อว่ามันไม่มีทางเป็นลีกคุณภาพครับเพราะว่านักเตะหลายคนเนี่ยถ้าเกิดเก่งแล้วไม่มีทางจะมาเล่นในลีกนี้แน่นอนและก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเตะกันเองไม่ได้มีตัวโควต้าต่างชาติไม่ได้มีนักเตะตัวเก่าเด็กพวกนี้เล่นอยู่ในเวทเดียวกันพอขึ้นมาเจอกระดูกความเขี้ยวของลีกอาชีพก็ใช้เวลาในการสร้างดังนั้นก็เสียเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนี่เฉพาะ ยู ยี่สิบสาม นะครับที่ผมมีไอเดียก็ยังขาดยูทลีกด้วยซึ่งอันนี้ครับเป็นจุดเปราะบางของสมาคมทุกชุดเลยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฟุตบอลเยาวชนอย่างแท้จริงนี่เกือบปีแล้วนะครับที่ไม่มีรายการให้เด็กเล่นสมาคมเองเนี่ยควรจะเป็นเจ้าภาพในการจัดโดยตรงขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจหน่วยงานอื่นทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรมพละศึกษานี่คือหน้าที่ของคุณครับมันคือ priority หลัก ถ้าคุณเป็นสารตั้งต้นที่ชื่อว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและคุณไม่เริ่มต้นก่อนเนี่ยทำให้เป็นตัวอย่างไม่ต้องมาเตะบอลกลางแดดกลางแจ้งเด็กสามารถแข่งขันในปริมาณเกมที่เหมาะสมถ้าทำได้ดีคุณก็สามารถไปคุยและกดดันกับองค์กรอื่นได้เพื่อให้เขาปรับเปลี่ยนตามแต่ถ้าเกิดว่าคุณเองทำไม่ได้ไปยืมจมูกคนอื่นหายใจถึงเวลาก็ไปยืนเป็นกำลังใจเวลานักกีฬาลงแข่งขันเหมือนเดิมก็โหนกระแสนะครับช่วงไหนกระแสดีก็ไปช่วงไหนกระแสไม่ดีก็ไม่ไปซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของกระแสเนี่ยนะครับเหตุการณ์หลังเกมฟุตบอลลีกคัพคู่ชิงของ บี จี กับเมืองทองเนี่ยแน่นอนครับเรื่องใหญ่ที่นอกเหนือจากเรื่องของการไม่รับช่อดอกไม้ของคุณปวินกับคุณแป้งแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือการชดเชยหรือเยียวยาให้กับเหยื่อที่ไปจอดรถ และก็โดนพลุไฟไหม้นะครับจนรถของเขาเนี่ยไม่สามารถกลับมาใช้การได้และก็ยังไม่มีคนเข้าไปจัดการดูแลสมาคมเองก็บอกว่าเดี๋ยวโทรไปโทรไปสุดท้ายแล้วเนี่ย บี จี ปทุมก็จัดการซื้อรถคันใหม่ให้กับพี่อรุณเรียบร้อยก็เป็นข่าวไปแล้วนะครับแต่จุดสำคัญมันคือช่างมันตรงนั้นใครทำใครได้ซึ่งใครจะมองว่าเป็นการเอาคืนเป็นการตบหน้าสมาคมทาง อีซูซุได้ไปเต็มๆทั้งที่รายการนี้เป็นรายการของ Toyota Revo Cup มันก็คงปฏิเสธไม่ได้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณนวลพันธ์จะ action ค่อนข้างเร็วกับเรื่องพวกนี้แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ปล่อยเวลาทิ้งนานเกินไปฉะนั้นสิ่งสำคัญหลังจากนี้ครับหน้าที่จะรับผิดชอบของสมาคมกีฬาฟุตบอลโอเคการจะไปเยียวยากับผู้เสียหายเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่จุดที่ทุกคนคาดหวังก็คือการหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมไล่เรียงเหตุการณ์เนี่ยมันก็มีอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับคือเหตุการณ์แรกก่อนการแข่งขันกองเชียร์ บี จี สวมชุดดำเนี่ยโบกธงเชียร์รวมตัวกันจุดพลุบริเวณฝั่งอัฒจันทร์โซน เอ็น ย้ำนะครับกองเชียร์ บี จี ก็จุดนะครับเหตุการณ์ที่สองก่อนการแข่งขันกองเชียร์เมืองทองโซน เอส ก็รวมกลุ่มกันร้องเพลงแล้วก็จุดแฟนเมืองทองก็จุดย้ำนะครับเหตุการณ์ที่สามหลังจบการแข่งขันในช่วงมอบถ้วยกองเชียร์เมืองทองเนี่ยลักลอบนำพลุไฟเข้าไปในอัฒจันทร์โซนฝั่ง เอส และก็จุดพลุรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่อย่างที่เห็นกันในถ่ายทอดสดแล้วก็ที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียและก็มีการยิงพลุวิถีโค้งจากอัฒจันทร์ตกลงสู่สนามและก็บริเวณรอบนอกสนามแข่งขันแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าไปตกจุดไหนบ้างเหตุการณ์ที่สี่หลังจบการแข่งขันมีการทะเลาะวิวาทกันนะครับด้านนอกระหว่างกองเชียร์เมืองทองและก็สโมสร บี จี ปทุมบริเวณกิจกรรมโซน E นะครับก็คือตรงช่วงลานพญานาคและก็มีคนบาดเจ็บและก็มีรถตู้ที่จอดแถวนั้นเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายเป็นรอยบุบด้วยยังไม่พอนะครับมีหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ห้าในช่วงเวลาสามทุ่มหลังจบการมอบถ้วยภายในสนามแข่งขันได้รับแจ้งจากทีมรักษาความปลอดภัยว่ามีความเสียหายของรถกระบะ ที่จอดอยู่ด้านหลังอัฒจันทร์โซน เอ็น ซึ่งก็คือรถคันที่ถูกไฟไหม้นี่แหละครับฉะนั้นห้าเรื่องตรงนี้ต้องไปประกอบเหตุการณ์แล้วก็ตอนนี้คณะพิจารณาวินัยมารยาทเนี่ยนะครับได้เอาคลิปทุกอย่างมารวมกันแล้วและก็ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดและก็ประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สรุปความเสียหายทั้งหมดนะครับที่ฝ่ายจัดการแข่งขันต้องรับผิดชอบรวมถึงบริเวณใกล้เคียงที่เกิดขึ้นจากการจุดพลุด้วยและก็ประสานไปที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงที่ปทุมธานีและเขาก็บอกว่ามีหลักฐานชี้ชัดถึงผู้กระทำผิดผ่านกล้องวงจรปิดและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานโดยอยู่ระหว่างการนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีผมเชื่อว่าเรื่องนี้จริงๆมันอาจจะไม่ได้ช้านะครับแต่เขาเนี่ยคงไม่อยากให้ คนทำผิดเนี่ยรู้ตัวจะได้เข้าชาร์จได้ทันซึ่งมันน่าสนใจตรงนี้นะครับว่าแฟน บี จี ก็จุดแฟนเมืองทองก็จุดและนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงการให้ความเป็นธรรมจากหลักฐานที่จะต้องปรากฏหลังจากนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าทั้งสองทีมอาจจะไม่ได้จุดก็ได้อาจจะมีกลุ่มคนไม่หวังดีที่ต้องการสร้างสถานการณ์ทำก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นตอนนี้เนี่ยแฟนบอลเมืองทองก็โดนทัวร์ลงหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าภาพใหญ่ที่ออกสื่อไปเนี่ยมันเกิดขึ้นในโซนกองเชียร์ของเมืองทองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่มีใครเห็นหลักฐานนะครับว่าต้นสายปลายเหตุของรถกระบะคันที่ถูกไฟไหม้จากพลุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากในสนามกระเด็นออกไปหรือว่าจากนอกสนามที่มีการก่อเหตุกัน ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งน้องๆไปที่สภ.คลองหลวงเพื่อไปติดตามความคืบหน้าและผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับน่าจะได้ตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย ให้กับเจ้าทุกข์และก็สมาคมกีฬาฟุตบอลที่เสื่อมเสียชื่อเสียงจากเรื่องนี้นะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับก็มี Facebook ของกลุ่มแฟนบอลเมืองทองนะครับซึ่งจากความคืบหน้าที่ผมเล่าให้ฟังประมาณ สี่ถึงห้า เหตุการณ์เนี่ยแหละครับที่คณะพิจารณาวินัยมารยาทเนี่ยเขาได้เช็คจากหลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ยกลุ่มนี้ครับเขาก็ลงความเห็นว่าขอรับผิดชอบค่าปรับทั้งหมดตามข้อสองและก็ข้อสามให้กับเมืองทองโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆตอนนี้รอบทลงโทษเรื่องของจำนวนเงินที่ชัดเจนจากคณะวินัยของทางสมาคมมาถึงสโมสรเมืองทองส่วนข้อสี่ ที่มีการทะเลาะวิวาทร่วมกันและก็ข้อห้าที่ไฟไหม้รถจากเหตุการณ์พลุเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังกันเนี่ย ทางกลุ่มนี้เขายืนยันว่าเขาได้กลับออกไปจากสนามนานแล้วนะครับและจากหลักฐานต่างๆ ที่มีเนี่ยไม่ใช่พวกเขาตั้งแต่ทีแรกเหมือนที่สื่อและเพจต่างๆได้มีการชี้นำผสมข่าวเท็จลงสื่อต่างๆทำให้ทางกลุ่มเนี่ยต้องเป็นจำเลยและสำคัญที่สุดโดยข้อห้าเนี่ยนะครับได้ทราบมาว่าทางผู้เกี่ยวข้องรู้ถึงตัวคนกระทำผิดตั้งแต่คืนวันรุ่งขึ้นจากกล้องและก็พยานบุคคลต่างๆว่าใครทำซึ่งตอนนี้ก็มาดูกันว่าจะกล้ายอมรับเหตุการณ์นี้หรือเปล่าก่อนหลักฐานต่างๆจะค่อยๆเปิดมาเองโดยแฟนบอลก็อยากให้ช่วยชี้แจงสังคมให้ชัดเจน หรือแค่ซื้อรถให้แล้วจบหล่อๆแบบนี้ก็ไม่เอานะโอ้อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าสื่อสารถึงสโมสร บี จี ปทุมแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดถ้าได้ตัวผู้กระทำผิดมาก็ต้องลงโทษให้หนักเลยนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำสองและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับไม่เสื่อมเสียกับวงการและก็ไม่เสื่อมเสียกับสโมสรด้วยนะครับ จะได้มาต่อที่เรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยครับหลังจากที่มันมี Twitter หรือว่า X เนี่ยนะครับสื่อสังคมออนไลน์ที่ต่างประเทศเขาชอบเล่นกันเนี่ยมันก็มีข้อมูลจากมาโกมอล่าได้เปิดเผยว่าอุระวะเตรียมจะยกเลิกสัญญากับเอกนิษฐ์ปัญญาที่จริงๆเนี่ยเหลือสัญญาถึงปลายปีนี้นะครับแต่ปรากฏว่าจะถูกส่งกลับเมืองทองซึ่งจากรายงานข่าวนี้เนี่ยนะครับผมเช็คมาเรียบร้อยเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นจริงนะครับเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยก็ยังคงฝึกซ้อมกับอุระวะอย่างต่อเนื่องและก็ทีมงานฝ่ายเทคนิคของอุระวะ ที่เป็นคนรั้งตัวเอกนิษฐ์ให้อยู่กับทีมต่อด้วยการให้สัญญายืมตัวอีกหนึ่งปีแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชจากมาเทียสกอซ่ามาเป็นแพรมาเทียสเฮกโมเพราะว่าสโมสรเนี่ยยังต้องการตัวของบุ๊กอยู่แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับอยากให้อยู่กับทีมเพื่อพิสูจน์ตัวเองอย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้แล้วค่อยพิจารณาในเรื่องของออปชั่นการซื้อขาดว่าจะเกิดขึ้นได้ไหมเพราะว่ามันเป็น deadline แล้วนะครับเมืองทองให้ยืมต่อเนื่องมาถึงปีครึ่งแล้วถ้าเกิดครบสัญญาตรงนี้ก็ควรได้คำตอบว่าเด็กจะได้ไปต่อไหมในเชิงธุรกิจซึ่งที่ผ่านมาการไม่มีชื่อก็เพราะว่าเอกนิษฐ์เนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังคงสู้อยู่นะครับและต้องการจะเล่นให้กับอุระวะต่อไป ถึงแม้ฟอร์มจะ drop ก็ตามหลังจากได้โอกาสเป็นตัวสำรองรวมถึงในเกมเลอแวงคัพแต่ก็ทำได้ไม่ดีดังนั้นชัดเจนนะครับว่าจุดประสงค์ของเอกนิษฐ์ถึงแม้ว่าจบปลายปีนี้เอกนิษฐ์จะไม่ได้ไปต่อกับอุระวะไม่รับการเซ็นสัญญาถาวรในการซื้อตัวแต่เขาก็ยังจะหาทีมในเจลีกเล่นต่อไปเพราะว่าต้องการที่จะค้าแข้งในต่างแดนและไม่ยอมแพ้ง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยโปรไฟล์ของเอกนิษฐ์ในช่วงเวลากับทางสกอซ่าก็ยังติดตาหลายทีมในเจลีกอยู่ถึงแม้จะไม่ได้ทีมในเกรดใหญ่เหมือนอุระวะแต่เป็นไปได้ที่จะได้โลดแล่นต่อในศึกเจลีกอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าเงื่อนไขจะน่าพอใจไหมและตัวของบุ๊กเองเนี่ยก็ต้องการโอกาสในการลงเล่นที่การันตีมากกว่านี้แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ก็ตามนะครับคงไม่มีใครบอกว่ามาทีมนี้ได้เล่นแน่ๆต้องไปสู้ใหม่แต่อย่างน้อยศักยภาพจากการฝึกซ้อมกับอุระวะเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับเขาแน่ในการปรับตัวเล่นกับทีมอื่นในเวทีเจลีกด้วยกันขณะที่กิเลนผยองหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจของซีซั่นที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ได้พัก นักเตะที่หมดสัญญาก็มีการโพสต์ลาทีมแล้วเช่นโคทาโร่โอโมริกับญี่ปุ่นแล้วนะครับชวนโค้ชบีลงรวมถึงอีแจซองยังไม่รู้ทิศทางว่าคนไหนจะมีโอกาส comeback ต่อสัญญากับทีมบ้างซึ่งอีแจซองเนี่ยก็มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าน่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของหนองบัวแต่ดูจากการเสริมทัพของทางหนองบัวแล้วเนี่ยมีโควต้าเอเชียมาสองคนเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้างานหรือเปล่าจากการคุยกันที่ไม่ลงตัวของสัญญาในก่อนหน้านี้ส่วนนักเตะไทยก็ไปแล้วนะครับการนรินทร์ถาวรศักดิ์เลือกย้ายไปอยู่กับประจวบและกวินธรรมสัจจานันท์ตัดสินใจแขวนถุงมือซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นสตาฟโค้ชหรือว่าผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูต่อไปคราวนี้ครับหลายตำแหน่งมันขาดซึ่งจุดที่เปราะบางสำหรับเมืองทองคือผู้รักษาประตูนี่แหละครับตอนที่มีกวินมาเนี่ยบอกเลยว่าหลายนัดก็แกว่งจากตำแหน่งนี้นะครับก็คงต้องตามหาตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมและก็พร้อมจะยืนระยะแทนที่ของกวินธรรมสัจจานันท์โดยตัวที่มีอยู่ในทีมเนี่ยก็อาจจะได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในช่วง pre-season แต่ขาเข้าเนี่ยนะครับหลายคนก็ถามมาว่าเฮ้ยพี่มีข่าวเมืองทองไหมทำไมเงียบจังเลยก็ต้องยอมรับว่ามันเงียบจริงๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์การเงินของเมืองทองในช่วงหลังอ่ะผมพูดตรงๆเลยก่อนแข่งลีกคัพนัดชิงเนี่ยคือพิชาอุทรากัปตันทีมที่ชัดเจนแล้วว่าเหลือสัญญากับเมืองทองอีกเพียงแค่หนึ่งปีฉะนั้นถ้าจะซื้อขายกันตรงนี้นะครับเมืองทองเนี่ยอยากขายแน่ในตลาดรอบนี้เพราะถ้าเกิดปล่อยไป ในตลาดเลขสองเนี่ยพิชาจะเข้าสู่กฎบอสแมนกับการเหลือสัญญาเพียงแค่หกเดือนและเขาจะสามารถเจรจากับทีมใหม่เซ็นสัญญาย้ายทีมได้อย่างล่วงหน้าแบบฟรีๆโดยที่เมืองทองไม่ได้เงินสักบาทหลังจากที่จ่ายเงินซื้อตัวเข้ามาเหมือนกันแต่สิ่งที่ต้องคิดอีกเรื่องนึงของกิเลนผยองนะครับสารตั้งต้นก็คือเรื่องของโค้ชความชัดเจนก็ยังไม่เกิดเหมือนกันและจะไปเสริมนักเตะเข้ามาได้ยังไงอย่างมิลอสโยซิกเนี่ยที่เข้ามาแทนที่มาริโอยูรอฟสกี้ก็หมดสัญญากับทีมไปแล้วและที่ผ่านมาก็รับเงินเดือนอยู่ประมาณสัก สี่แสน บาทนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงกับเงินเดือนของโค้ชต่างชาติอาจจะไม่ได้สูงถึงขนาดระดับท็อปนะครับแต่ด้วยความเคารพครับถ้ามองตัวเลขนี้แล้วเนี่ยมันก็ยากที่ตัวมิลอสเนี่ยจะไปรับเงินกับทีมอื่นเพราะว่าถ้าเลยจากตรงนี้ไปเนี่ยมันคือทีมในกลุ่ม top four ซึ่งก็มีโค้ชกันหมดแล้วด้วยนะครับถามว่าจ่ายได้ไหมจ่ายได้แต่เขาจะเอามิลอสโยซิกหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้ต้องกลับมาว่าพอเป็นเมืองทองเนี่ยเมืองทองคือ top five ในฤดูกาลล่าสุดและถ้าเกิดลงไปอยู่กับทีมอื่นที่ไม่ใช่เมืองทองอันดับล่างลงไปกว่านี้ก็มีโค้ชกันหมดบางแล้วก็ในซีซั่นใหม่เนี่ยโค้ชอุทัยบุญเหมาะจะได้ pro license แล้วนะครับหลังจากที่จบในรุ่นสามชัดเจนแล้วแบบนี้จะขึ้นมาคุมทีมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีความเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าโค้ชอุทัยก็ยังคงอยู่ในบทบาทนี้แหละครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นกุนซือลูกหม้อของกิเลนผยองมาอย่างยาวนาน เอาเป็นว่าต้องมาลุ้นนะครับมิลอสโยซิกจะไปต่อกับทีมได้ไหมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่ามิลอสเองก็เข้าเข้าออกกับเมืองทองอยู่แล้วถ้าเกิดครั้งนี้จะไม่อยู่และกลับมาอีกรอบนึงก็คงไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายอะไรเดี๋ยวเมืองทองตามให้ต่อเนื่องมากกว่านี้นะครับไม่ใช่มีข่าวที่ผ่านมาพยายามทำมาตลอดลองย้อนไปดูทุกคลิปก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่มันเป็นนักเตะขาออกซะมากกว่าส่วนหนองบัวพิชยะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เปิดตัวสองนักเตะเกาหลีใต้อย่างพักยองวูจากบูซานไฮปาร์ครวมถึงยูยองแจจากทางพยองแท็กซิติเซนตอนนี้ทีมเองก็คงเดินหน้าเจรจานักเตะใหม่ต่อเนื่องแทบจะครบแล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีดีลล่มไปด้วยอย่างอีแจซองของเมืองทองเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเจรจากันไม่ลงตัวนะครับก็เลยไปจบที่สองตัวเกาหลีที่มาแล้วก็เปิดตัวไปแล้วขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งดีลที่พลาดตัวไปก็คือเอริกโจฮาน่านะครับเจรจากับหนองบัวมาสักพักแล้วครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมาค้าแค่ในเมืองไทยกับเมืองทองนี่คือดีกรีตัวทีมชาติเคนยานะครับเคยเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็ย้ายกลับไปเล่นในลีกของยุโรปในโรมาเนีย กับทีม ยู ที เอ อาร์ อาร์ ปรากฏว่าการเจรจาเนี่ยมันล่มไปเพราะว่าหนองบัวเนี่ยไม่สามารถยื่นข้อเสนอสู้กับบาหลียูไนเต็ดได้ ทำให้เอริกเนี่ยจะเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ของเอเลียสดอเลาะนะครับที่เล่นอยู่กับบาหลีตอนนี้ในลีกของอินโดก็จะไปแทนที่ของเจฟเฟอร์สันกองหน้าบราซิลที่โดนบาหลีปล่อยมาให้กับลำพูนวอริเออร์นี่แหละครับส่วนอองรีดุมเบียก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงเพราะว่านักเตะเองเนี่ยก็เตรียมเดินทางมาสมทบกับทีมทันทีสัญญาของเขากับอาเวดัส เอฟ ซี ก็หมดลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัวต่างชาติหนองบัวนะครับก็จะมีจาเดลคัสปิตาโนมีดุมเบียในแดนหน้าส่วนตรงกลางเนี่ยมีพักยองวูแนวรับก็มีฮอเก้ฟิลิเป้ก็กลับมาอยู่กับทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งหลังหมดสัญญากับตราดแล้วก็มียูยองแจ น่าทำให้เหลือหนึ่งโควต้าที่กำลังมองหาตัวต่างชาติ import เข้ามาเสริมตำแหน่งปีกขวาซึ่งกำลังเจรจากันอยู่ ปิดท้ายที่อุทัยธานีกันบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้พูดถึงนักเตะต่างชาติที่ได้ข่าวมาว่าเป็นสมาชิกใหม่ของช้างป่าห้วยขาแข้งไปแล้วเนี่ยก็มีนักเตะไทยนะครับที่เติมเต็มเข้ามาทั้งทิตาธรอักษรศรีและก็สิริมงคลรัตนภูมิรวมถึงภาพการซ้อมปรีซีซั่นครั้งแรกสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเอาแล้วนะครับเริ่มต้นก่อนเลยไม่สนแล้วครับปีนี้ผมบอกเลยซีซั่นใหม่มาแรงเหมือนกันสำหรับอุทัยธานีพวกเขามีการเสริมนักเตะใหม่อีกสามรายนะครับที่คาดว่าจะเข้ามาเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นดนัยเจมส์สมาร์ทกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรจากแบงคอกยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นให้กับโบลาเว่นสมุทรปราการในไทยลีกสามและก็มีศิริศักดิ์ไฝดงครับกองหลังจอมเก๋าจากประจวบที่หมดสัญญาและก็ได้ณัฐยศพลเยี่ยมอดีตเด็กปั้นของชลบุรีที่หมดสัญญากับเชียงใหม่ เอฟ ซี มาร่วมทีมตอนนี้บรรยากาศของอุทัยเนี่ยก็กำลังแฮปปี้สุดๆนะครับหลังจากที่รอดตกชั้นโดยเฉพาะในรายของเบนจามินเดวิสที่ตอนแรกเหมือนจะไปไม่รอดกับอุทัยหลังจากไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามในยุคของมิเกลสตาเร่แต่พอมาต่อเนื่องในยุคโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีตัวเขาเองก็ถูกวางให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักในซีซั่นหน้าและถ้าเกิดโชว์ฟอร์มเข้าตามาซาดะอิชิโอกาสในการติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกก็คงไม่ไกลเพราะอิชิก็เคยมาดูฟอร์มของทุกคนที่อุทัยแล้วนะครับดังนั้นแนวทางของอุทัยเนี่ยผมว่าชัดเจนนะคือเขาเสริมนักเตะลูกครึ่งหรือว่าคนไทยที่ได้ประสบการณ์ในการไปเล่นต่างประเทศก็ทำให้เบนเองเหมือนได้เจอกับคนที่ทัศนคติหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันคล้ายกัน ทำให้การได้โอกาสน้อยทั้งที่การท่าเรือแล้วก็ชลบุรีเนี่ย น่าจะถูกชดเชยจากการได้ลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแต่สิ่งสำคัญก็คือเบนจามินเดวิสเองก็ต้องแสดงความกระหายให้เห็นเหมือนในช่วงท้ายซีซั่นที่เขาได้รับโอกาสในการลงเล่นนะครับซึ่งคนตั้งคำถามอยู่แล้วว่าเกมรุกไม่ต้องห่วงเวลามีบอลเนี่ยเบนจามินเดวิสมีเสน่ห์มากหนึ่งต่อหนึ่งเลี้ยงดีนะครับกินตัวเอาชนะคู่แข่งได้อย่างสบายๆแต่พอไม่มีบอลเนี่ยเกมรับเขาต้องเล่นให้ดุดันยิ่งไปซ้อมไปเล่นที่อังกฤษมาช่วงหนึ่งเนี่ยความดุดันต้องมากกว่านี้ซึ่งแฟนบอลก็คาดหวังด้วยและผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่โตขึ้นสำหรับเขานะครับก็อาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่คิดว่าจะได้เห็น เบนจามินเดวิสในร่างใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดไม่เกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับความจริงได้แล้วว่าการมาเล่นในเมืองไทยเป็นสิ่งที่ล้มเหลวสำหรับเขาแล้วคงต้องหาทางในการแยกย้ายเพื่อไปหาทีมที่เหมาะสมกับเขาซึ่งอาจจะไม่ใช่สโมสรในไทยอีกแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันวันนี้บอลไทยที่ว่าสนุกแล้วนะครับแต่ช่วงนี้กระแสของฟุตบอลยุโรปมาครับอย่าลืมเชียร์บอลยุโรปกับช้างนะครับก็มีกิจกรรมมากมายให้คุณได้ร่วมสนุกนะครับและที่สำคัญเลยช้างเติมเต็มความสนุกให้คุณและเพื่อนได้อินกับทุกโมเมนต์เหมือนได้เข้าไปเชียร์อยู่ในสนามสามารถติดตามกิจกรรมมากมายและก็ของรางวัลนะครับที่มีอยู่ในเพจเพจนี้ครับ Facebook ช้างเวิลด์คอบอลคอช้างคอเดียวกันช้างเวิลด์บอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ